หลังจากที่มังงะในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้ว เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันว่ามังงะในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบ้างนะฮะ โดยที่เรื่องราวแรกที่มันน่าสนใจนั่นคือเรื่องราวที่กอดวาเล่มันคือเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันมีพลังผลปีศาจมากมายที่มันอยู่ที่นั่น ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าในเนื้อหามังงะในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยความสามารถพลังผลปีศาจเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งมันเนี่ยจะได้มีการเปิดเผยผู้ใช้ความสามารถผลปีศาจรุ่นก่อนเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่กัปตันจอนเขานั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของกัปตันคิดหรือไม่ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวน่าสนใจที่เนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่กราฟเขานั้นได้มีการถามเซนโงคูเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่กอดวาเล่ซึ่งเซนโงคูนั้นก็ได้มีการบอกนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีทหารเรือคนหนึ่งที่ได้มีการถามเรื่องราวพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าในตอนนี้ทหารเรือคนนั้นเขานั้นก็ได้หายตัวไปจากกองทัพเรือไปแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ไม่น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่าทหารเรือคนนั้นเขานั้นจะมีเรื่องราวสำคัญอะไรต่อเหตุการณ์ในอนาคตอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าการที่จู่ๆเนี่ยก็มีการปูเรื่องราวพวกนี้ออกมาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าทหารเรือคนนั้นมันจะได้มีการพูดถึงในเนื้อหาในตอนต่อไปหรือเปล่า หรือว่าในเนื้อหาในมังงะในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเล่าหรือเปล่านะว่าทหารเรือคนนั้นมันจะได้มีการเล่าหรือเปล่านะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับทหารเรือคนนั้นกันแน่นะฮะ แล้วก็เรื่องราวประเด็นที่ไม่น่าสงสัยต่อมาเนี่ยคือเรื่องราวในตอนล่าสุดที่เอลินนั้นได้มีการบอกล็อกนะว่าถ้าเกิดว่ารอดไปได้เนี่ยพวกเขานั้นเข้าไปเจอกันที่ลูเซียอะไรแบบนี้ซึ่งจากเรื่องราวที่เอลินนั้นได้มีการพูดมาในตอนล่าสุดเนี่ย มันก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจนะว่าทำไมต้องลูเซีย เพราะว่าที่ลูเซียก่อนหน้านี้เนี่ยมันคือสถานที่ที่พวกเทนอิมนั้นเพิ่งจะทำลายมาทิ้งไปใช่ไหมฮะ ซึ่งการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นได้มีการเชื่อมโยงลูเซียเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าจากเรื่องราวพวกนี้เอลิสเธอนั้นจะมีบ้านเกิดอยู่ที่ลูเซียอะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ที่กอดวาเล่และลูเซียเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็เชื่อมโยงเรื่องราวมาสู่อนาคตหรือไม่ เพราะว่าก็แน่นอนนะว่าการที่จู่ๆเนี่ยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับลูเซียขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นี่ก็ต้องมีประเด็นที่ได้มีการพูดถึงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นหนึ่งเรื่องราวที่น่าลุ้นนะว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการพูดถึงและก็เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องราวลูเซียเพิ่มเติมหรือไม่ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวจากประเด็นในตอนล่าสุดนั่นคือเรื่องราวจากคำพูดแซเทิร์นที่เขานั้นได้มีการพูดนะว่ามีบางอย่างกำลังจะถือกำเนิดขึ้น ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าสิ่งที่แซเทิร์นนั้นได้มีการพูดถึงในตอนล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไคโดที่ได้มีการกินผลปีศาจเข้าไปหรือว่าเขาเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่กำลังจะได้มีการเปิดเผยออกมาหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดสิ่งที่แซเทิร์นนั้นพูดถึงนั้นไม่ใช่ไคโดขึ้นมาเนี่ยในตอนต่อไปเนี่ยอาจจะได้มีการเปิดเผยนะว่าสิ่งที่แซเทิร์นนั้นได้มีการพูดถึงเนี่ยตกลงแล้วมันคืออะไรที่ได้มีการถือกำเนิดขึ้นมากันแน่ และก็อีกหนึ่งประเด็นที่ใครหลายคนก็น่าจะได้มีการลุ้นกันเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าในเนื้อหาในตอนต่อไป มันจะได้มีการเปิดเผยและก็เฉลยตัวตนแท้จริงนั้นอิมมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าในตอนนี้ท่านอิมเนี่ยก็ได้มีการปรากฏตัวที่กอดวาเล่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยน่าลุ้นนะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไป มันจะได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับตัวตนท่านอิมอะไรแบบนี้หรือเปล่าและก็อีกหนึ่งประเด็นที่ไม่น่าสนใจที่สุดเนี่ย นั่นก็คือเรื่องราวที่ล็อกเขานั้นได้มีการพูดนะว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นคือโลกใบนี้ซึ่งจากประเด็นที่ได้มีการพูดมามันก็จะน่าสนใจนะว่าทำไมล็อกเนี่ยถึงได้พูดนะว่าท่านอิมนั้นคือโลกใบนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำใบ้พลังท่านอิมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ และก็แน่นอนนะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ย มันอาจจะได้มีการตัดภาพมาที่เอลบาในปัจจุบันอะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ